อาจารย์เพิ่งกลับมาจากอเมริกา ไปได้3 อาทิตย์กว่า ไป LA ได้พบปะ กับ ญาติโยมคนไทย อยู่ที่นั่นมี วันปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เช้าถึงเย็นมีคนไทยที่อยู่ LA มา ร่วมกัน ประมาณ250คน และตอนเย็นก็มี เปลี่ยนภาษา เทศเป็นภาษาอังกฤษให้ พวกฝรั่งฟังพวกคนอเมริกัน แล้วจากนั้นไปเที่ยวแกรนด์แคนยอน อาตมาว่าที่ท่องเที่ยวในโลกนี้มีสองประเภท ที่ไม่สวยเท่ารูปถ่าย และที่สวยยิ่งกว่ารูปถ่าย แกรนด์แคนยอนอยู่ในประเภทสวยกว่ารูปถ่าย สวยมาก และก็มีโอกาสขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเที่ยว2 วันเป็นช่วงเที่ยว จากนั้นก็ไป ซานฟราน แล้วก็ไปพักที่วัด7 วัน แล้วจากนั้นเดินทางไป รัฐ ออริกอน พอร์ตแลนด์ เป็น เมืองหลวงของรัฐออริกอนมีชมรมพุทธที่เข้มแข็งมาก และกำลังสร้าง สาขาของวัดอภัยคีรี มาที่ตรงนั้น ก็เพิ่งซื้อที่ใหม่ อาตมาก็นำพระป่าจากเมืองไทย ไปช่วย ก็อยู่ที่วัด หลายวันเหมือนกันแล้วก็ได้ขึ้นไปเมืองแวนคูเวอร์ที่แคนาดา มีเทศทุกวัน ส่วนมากเทศให้ชาวแคนาดาฟัง นะที่ได้กลับมา <coughs> ระหว่างการเดินทางก็ได้ไป เยี่ยม โรงเรียนเยี่ยมองค์กรที่ ทำงาน โดยเฉพาะกระบวนการนำสติเข้าไปสอนในโรงเรียน ซึ่งในเมืองนอกนั้นก็มีกฎ ห้าม เอาเรื่องทางศาสนาไปสอนในโรงเรียน ฉะนั้นผู้ที่ จะสอนสติ ต้องไม่กล่าวถึงพุทธศาสนา สอนให้เป็นกลางๆแต่ก็ได้ผลดี มี NGO มีองค์กรหลายองค์กรที่กำลัง ทำงาน ในด้านนี้ แต่ที่พอร์ตแลนด์ ก็ได้ไปพบกับ อาจารย์เป็นศาสตราจารย์วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาเรียกว่า contemplative science contemplative เรียกมาจากคำว่า contemplate ซึ่งน่าจะ แปลเป็นไทยแบบ พิจารณาด้านใน ไม่ใช่พิจารณาโลกนอกตัว ศาสตราจารย์บ๊อบคนนี้ก็ทำงานร่วมกับ คณะขององค์ดาไลลามา ตอนนี้จะมี มูลนิธิขึ้นมาเพื่อจะนำ หลักธรรมเข้าไปใน ระบบการศึกษาทั่วโลก ซึ่งก็เป็น กระบวนการอะไรที่น่าสนใจสำหรับพวกเรา ที่ทำงานคล้ายกัน เขาดีใจที่ได้รู้จัก ก็เขาก็หวังว่าจะมีความสัมพันธ์กันต่อไป ได้กลับมาถึงปากช่องเมื่อวานนี้เอง วันนี้ก็ได้มีโอกาส มา ครั้งแรกเห็น จำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้นรู้สึกมี เป็นชุมชน เพิ่มมากขึ้น ทำให้นึกถึง คำพูดของหลวงพ่อชา สมัยก่อน มี ผู้สงสัยว่า มีพระเณรแม่ชีอยู่ในวัด ทั้งหมดนับร้อย แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบร่มเย็น ความสมานสามัคคีกัน การบริหาร คนเยอะแยะ ทำยังไงเพื่อจึงจะได้เรียบร้อยอย่างนี้ จะได้ สามัคคีกันอย่างนี้เพื่อ คนแต่ละคนก็จะมีบุคลิกนิสัยใจคอไม่ค่อยเหมือนกันนานาจิตตังเขาว่า หลวงพ่อท่านชอบเปรียบเทียบใช่ไหมท่านเปรียบเทียบกับกิงเกอร์นะว่ากิงเกอร์นี่ก็ ขาเป็นร้อย แต่พอเคลื่อนไหวเป็นระเบียบ มันก็เลยไม่มีปัญหา เพราะว่าทุกคน ก็เสียสละ ด้วยความ สมัครใจร่วมใจ ที่จะทำให้ วัด เป็นที่สงบ คือความสงบและความไม่สงบ ความน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนมันอยู่ที่พวกเราใช่ไหม เราเป็นผู้สร้างโลก ศาสนาอื่นเขามีคำสอนเรื่องพระผู้เป็นเจ้าสร้างโลก แต่ในพุทธศาสนาเราไม่เชื่ออย่างนั้นเราถือว่าเราแต่ละคนสร้างโลกที่เราอยู่อาศัยอยู่ทุกวัน สร้างด้วยการกระทำ สร้างด้วยคำพูด สร้างด้วยความคิด เพราะฉะนั้นเราแต่ละคน ต้องเป็นผู้รับผิดชอบ กายวาจาใจของตน คุณสมบัติของพระโสดาบัน ก็คือ ผู้ที่บรรลุธรรม ในขั้นแรกเป็นพระอริยเจ้าซึ่งเป็นผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดี มันก็ไม่ต้องเป็นพระด้วยครับ ผู้ที่บรรลุธรรมขั้นนี้จะมีคุณสมบัติว่าเป็นที่พึ่งของตน นั้นเราก็ถือว่าในการ ดำเนินชีวิต วิถีพุทธแนวพุทธ ความเป็นที่พึ่งของตน จึงเป็นอุดมการณ์ ที่เป็นอุดมการณ์หมายถึงเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่ง เพราะว่าผู้ที่ บรรลุแล้ว ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วจะมีคุณสมบัติข้อนี้ชัดเจนมาก ฉะนั้นสำหรับพวกเราที่เริ่มเดินทาง เราก็เอาผลสำเร็จ เป็นเครื่องระลึก ดูตัวเองว่ามีความรับผิดชอบ การกระทำการพูดความคิดของตัวเองมากน้อยแค่ไหน เป็นเครื่องชี้วัดตัวเอง ความเข้มแข็งของจิตใจ อย่างเช่นเราทำอะไรผิดพลาด มันก็ต้องมีอยู่ทุกคน พูดบางสิ่งบางอย่างนี้ไม่ควรพูดบางทีก็เผลอไปพูดไป แต่เราจะดูคน หลังจากที่ผิดพลาดไปแล้ว ว่ารับผิดชอบ แล้วมีโทษคนอื่นโทษสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นเรื่องอารมณ์ขัน เรื่องการพูดตลก อันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไปก็เป็น สิ่งที่จะทำให้บรรยากาศผ่อนคลายได้ แต่ต้องมีปัญญากำกับเหมือนกัน ต้องรู้จักกาลเทศะ และการ พูดตลก นั้น ต้องไม่ใช่ในทางที่เป็นอกุศล ที่จะ กระตุ้นกิเลสคน และเอาความ ดูถูกดูหมิ่นคนอื่นเป็นจุด เช่นทุกประเทศจะต้องมีอีกชาติหนึ่ง ที่ถือว่าโง่แล้วก็จะมีโจ๊กเรื่องพวกนี้ ถ้าอเมริกาก็จะถือคนเชื้อโพลิชเป็นคนโง่มันก็จะมีโจ๊กเรื่องพวกโพลิชถ้าเป็นคนอังกฤษก็จะมีโจ๊กเรื่องคนไอริช ทุกชาติก็ต้องมีอีกชาติหนึ่งที่ดูถูกแล้วก็จะมีโจ๊กเรื่องความโง่ว่าเป็นเรื่องคนชาตินั้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การพูดตลกที่ไม่เข้าท่าไม่ถูกต้อง เพราะเป็นการเสริมการดูถูกดูหมิ่นคนบางกลุ่ม บางทีก็ จะมีเรื่องการถือผิวเข้าไปด้วย คนผิวขาวมีโจ๊กเรื่องของผิวดำ หรือว่า คน สุขภาพแข็งแรงมีโจ๊กเรื่องคนพิการก็มี ผู้ชายก็มีโจ๊กเรื่องนิสัยผู้หญิงก็มี ผู้หญิงก็โจ๊กนิสัยผู้ชายก็มีมันจะเป็นในทางที่ ชวนให้ จิตใจคิดเป็นอกุศล นั้นโจ๊กอย่างนี้เราไม่สนับสนุน บางสิ่งบางอย่างนี้มันไม่ควรจะเอาไปพูดตลก ทีนี้มันก็มีข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง บางที่คนก็คิดร้าย ก็ ปองร้ายไม่ชอบใครโกรธใครเกลียดใคร แล้วผมไปว่าแต่ว่าคนอื่น ในรูปแบบของคำตลก เพราะมี ใครขานว่าโอ้ทำไมพูดอย่างนั้นไม่ได้ว่าอะไรหรอก พูดเล่นเฉยๆตลกเฉยๆอันนี้ก็คือความไม่รับผิดชอบ การพูดของคนอื่น อยาก จะว่าคนอื่นอยากจะไป ชวนให้ คนอื่น ดูถูกคนนั้น หรือว่าไม่ชอบคนนั้น แต่พูดในรูปแบบ ของโจ๊ก เพื่อมีใครไม่ ปฏิเสธหรือว่าดักเดือนแล้วมีทางออกว่าไม่ได้ตั้งใจหรอกพูดเล่นเฉยๆ พระพุทธเจ้าท่าน พระองค์ก็เคยสอนว่าเราอยากจะดูปัญญาของคนง่ายๆในดูตรงไหน พุทธองค์บอกปัญญาของคนดูจากคำพูด นั้นเราต้องดูนานๆคนชอบพูดเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเป็นคนชอบคุยในเรื่องที่ทำให้เราประมาท หรือทำให้เราเห็นแก่ตัวมากขึ้น เรียกว่าชอบมองใครมองทุกอย่างในแง่ร้ายไปหมด นี่ก็เป็นคนที่ไม่มีปัญญา คนที่ไม่มีปัญญาและรู้ตัวว่าเป็นคนไม่ค่อยมีปัญญา ก็อย่างหนึ่งแต่ที่ น่าเป็นห่วงคือคนที่ไม่มีปัญญาแต่ว่าเชื่อว่าตัวเองมีปัญญา ภาษาอังกฤษก็มีคำว่า cynical เนี่ย ก็นึกว่า cynical ก็คือจะชอบมองแปลความหมายของทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ร้าย แล้วก็จะถือว่าตัวเองฉลาดเป็นคนกล้าดูความจริงที่คนอื่นไม่ค่อยยอมรับ เหมือนว่าเบื้องหลังสิ่งที่ดูดีจริงๆแล้วมันต้องมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่เสมอ แล้วตัวเองเป็นคนฉลาดที่สามารถมองความจริงที่ไม่ดีได้ นั่นก็เป็น อคติอย่างหนึ่ง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง ดูดีและเบื้องหลังก็ดี บางสิ่งบางอย่าง เจอแรกๆก็ดูไม่ดี แต่ว่าก็เบื้องหลังก็ดีก็มี แต่การที่จะพยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ร้ายหมดเลย ก็เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งใช่ไหมเป็นโรคจิตที่น่ากลัวเพราะว่าคนที่คิดอย่างนี้ เขาจะเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนฉลาดเขาเป็นคนที่เห็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นและไม่ยอมเห็น นั่นในเรื่อง การอยู่ในชุมชน คำพูดของเราทุกคำพูด เป็นกรรม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สำนึกด้วยว่าชีวิตของเราคือการสร้างกรรม กรรมก็คือการกระทำ โดยเจตนา ถ้าเราตั้งใจทำตั้งใจพูดตั้งใจคิดปรุงแต่งนั่นเขาคือกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเราอยู่ในโลกนี้จะเป็นคนไม่ทำกรรมอะไรมันก็ทำอยู่ตลอดเวลา วันสำคัญที่ว่าจะทำกรรมกรรมดี กรรมที่สร้างสรรค์ที่จะนำไปสู่ประโยชน์และความสุข ในชีวิตตัวเองและคนรอบข้าง หรือจะเป็นกรรมไม่ดี ที่จะทำให้ ชีวิตเราเศร้าหมอง แล้วก็ทำให้ บรรยากาศในชุมชน เสื่อมเสีย หรือทำให้รู้สึกไม่น่าอยู่ ตอนเราพูด เราก็ ทุกครั้งที่เราพูดเราก็เสริม บุคลิกของตัวเองนิสัยตัวเอง ถ้าเราชอบไป ว่าคนนั้นว่าคนนี้ บ่อยๆมันก็จะเป็นนิสัยใช่ไหม เหมือนเรา ปล่อยให้จิตใจไปอิจฉาคนนั้นอิจฉาคนนี้ อิจฉาบ่อยๆแล้วเป็นนิสัยเรียกว่าขี้อิจฉา ถ้าไปโกรธคนนั้นโกรธคนนี้แล้วก็ปล่อยไปเพลินไปกับความโกรธไม่เคยคิดจะชนะความโกรธ ความโกรธเป็นนิสัยเรียกว่าเป็นคนขี้โกรธ เราเป็นผู้สร้างโลกที่อยู่ สิ่งแวดล้อมขึ้นอยู่กับพวกเราเรามีอำนาจที่จะเลือกว่าเราอยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบไหน ถ้าเราสำรวมคำพูดได้ ตัวเองก็รู้สึกสะอาดไม่มีอะไรที่ต้องเขินไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังอำพราง นะรู้สึก อยู่เป็นเพื่อนกัน ได้ดี คือ ชุมชน ที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็น พยายามจะเป็นเพื่อนที่ดีของคนรอบข้าง เรารู้สึกว่าทุกคนรอบข้างพยายามจะเป็นเพื่อนของเรา อันนี้จะเป็นฐานของความสุขในการอยู่ร่วมกัน อาตมาก็ใช้คำว่าพยายามเพราะว่าไม่ได้ตั้งมาตรฐานสูงเกินไปว่าทุกคนได้ต้องเป็นเพื่อนกันต้องรักกันเนี่ยใช่ถ้าเป็นได้ก็ดีแต่ว่าก็คงเป็นไปได้ยาก แต่สิ่งที่ต้องการก็คือทุกคนพยายามฝึกหัดพยายามขัดเกลาตัวเอง ในเรื่องยิ่งเราเป็น เรามีความคิดที่ไม่ดีจะเป็นความคิดที่ไม่ดีต่อสถานที่ต่อ คุณครูคนใดคนหนึ่งต่อเพื่อนคนใดคนหนึ่ง ว่า ก่อนที่จะพูด ให้กลั่นกรองให้ดี ให้พิจารณาให้ดีไม่ใช่หูเบาก็ฟังอะไรที่ไม่ดีแล้วก็พูดต่อด้วยความเพลิดเพลิน อันนี้ก็จะเป็นกรรมในทางลบ ถ้าหากว่าเราหวังดีต่อกันและกันบางทีก็มีข้อมูลที่ไม่ค่อยจะ <coughs> ดีเราก็ไม่ได้เชื่องมงาย เราไม่ได้ปฏิเสธอย่างงมงาย แต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูล ฟังหูไว้หู แล้วก็ ถ้าสมควรที่จะปรึกษาหารือกันที่จะ ตักเตือนให้ข้อคิดกันนั่นก็เป็น เรื่องที่สติปัญญาของเราจะเป็นผู้ตัดสิน แต่ถ้าเราไม่ฝึกจิตใจและจิตใจรั่ว จิตใจรั่ว คำพูดก็รั่ว หลายๆมันก็ไม่มีความงดงามเลย แล้วเราก็จะเป็นที่ระแวงของคนอื่น เราเคยรู้สึกไหมเวลา มีเพื่อนคนหนึ่ง ไปนินทาคนอื่นนินทา ครูนินทานักเรียนด้วยกัน แล้วฟังแล้วแล้วพูดเอ๊ะมันจะเกินไป มันจะเกินไป บ้างเหมือนกัน ฟังไปฟังมาก็บางทีก็เกิดความระแวงว่า คนนี้ ไม่รู้เขานินทาเราอย่างนี้หรือเปล่า คือถ้านินทาคนนั้นทำไมจะนินทาเราไม่ได้ คือเราจะไม่ค่อยไว้ใจกัน แต่นักปฏิบัติเป็นผู้ที่ไม่เชื่อ งมงายในอารมณ์ตัวเอง อันนี้ความงมงายส่วนมากเราจะมองแต่วัตถุภายนอกโอ้เขางมงายเรื่องดูหมอมากเขางมงาย เรื่อง นั้นเรื่องนี้มากแต่ความงมงายที่สำคัญที่สุดที่น่ากลัวที่สุดคือ งมงายกับอารมณ์ชั่วแวบของตัวเอง เพราะเรา เชื่อ ในอารมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งเกิดดับเกิดดับเกิดดับไม่มีอะไรที่เป็นแก่นเป็นสารเลยเพราะเชื่อว่านั่นคือเรา นั่นคือของเรา มันจึงจะ ไป ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรทำ พูดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรพูด ในคนที่ ไม่ใช่เจ้าอารมณ์ไม่หลงอารมณ์ จะเป็นผู้รับผิดชอบ ชีวิตตัวเอง ได้มากขึ้นจะเป็นตัวของตัวจะเป็นอิสระ ภายใน ตอนท่านอาจารย์อยู่ที่บ้านอายุ 16-17 ปีโอ้อึดอัดเหลือเกิน ไม่อยากจะอยู่ ใน กรอบ อยากจะเป็นอิสระ พอออกเดินทาง จากอังกฤษโอ้มีความสุขมาก คือไป เดินทางไปต่างประเทศคนเดียวไม่รู้จักใครไม่มีใครรู้จักเรา มีเงินพอใช้ ของที่ ต้องใช้ก็อยู่ในเป้หมดเลย ไม่มีอะไรพรุงพรัง ไม่มีความผูกพันกับใคร ไม่ต้องรับผิดชอบต่อใคร โอ้ยมันรู้สึกโอ้เนี่ยมันคือความเป็นอิสระ และมีความสุขมาก แต่ไม่กี่วัน มันเริ่มเห็นว่ามันมี บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นอิสระ ไม่ใช่เพราะ สิ่งภายนอกเพราะไม่ใช่เพราะผู้ใหญ่บังคับ แต่เพราะกิเลสตัวเองบังคับ ก็จะเริ่มเห็นว่าเอ๊ะสิ่งที่ ทำให้เราอึดอัดจริงๆเนี่ยไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่โรงเรียนไม่ใช่บ้านไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่สังคม แต่มันเป็นสิ่งที่ อยู่ในจิตใจเราเองซึ่งก็ทำให้ยิ่ง มั่นใจว่าการปฏิบัติธรรมนี่แหละมันเป็นทางไปสู่ ความเป็นอิสระอย่างแท้จริง เพราะถ้าเรายังหลงอารมณ์อยู่ที่ไหนก็อึดอัดทั้งนั้น คับแคบเหลือเกิน สิ่งที่ทำให้รู้สึกคับแคบมากที่สุด คือคำว่าเราของเรา เมื่อเรา ให้ความสำคัญ มากกับอารมณ์ โดยเฉพาะความชอบ ไม่ชอบ เรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอัตตาอะไรพวกนี้ จิตใจ เราไม่มีทางหรอกที่จะรู้ความหมายของคำว่า อิสรภาพได้ และในทางพุทธศาสนาจึงท้าทาย ว่าชอบเป็นอิสระใช่ไหม อยากเป็นอิสระใช่เปล่าแล้วความเป็นอิสระคืออะไร คือไม่ปฏิเสธสนับสนุนเหมือนกัน แต่ให้ฉลาดในการแสวงหาความเป็นอิสระ พุทธองค์อะไรๆก็ต้องใช้ปัญญา ปัญญาในเรื่องความสุข ปัญญาในเรื่องความทุกข์ ทุกๆด้านของชีวิต นี่ถ้าเราต้องการมีความสุข เริ่มต้น ก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมถ้าเราอยู่ด้วยกันทุกคน รู้สึกยังไงแสดงออกทันที โอ้ยมันอยู่ลำบากเหมือนกันฮะต้องมีการควบคุม ต้องมีความสำรวม ต้องมีความเคารพซึ่งกันและกัน ต้องมีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ล่วงละเมิดความรู้สึกของใคร นี่ความเกรงใจความเอาใจเขาใส่ใจเรา การที่รู้จักว่าบางสิ่งบางอย่าง อยากทำก็จริงแต่ไม่ทำดีกว่า อยากพูดก็จริงแต่ไม่พูดดีกว่า อยากคิดปรุงแต่งไปจินตนาการไปแต่ไม่คิดไม่ปรุงแต่งจะดีกว่า อดทนมันเป็นยังไงไหมมันจะระเบิดจริงเหรอ ไม่นานแล้วมันก็รู้สึกเฉยๆโอ้มันก็แค่นั้นเอง อารมณ์เนี่ยเวลามันต้องการเหมือนกับเด็ก เด็กเล็กๆเขาต้องการอะไรนะ ร้องไห้ร้องห่มอาละวาดอยากจะได้ขนม แต่ถ้า พ่อแม่ไม่ให้ แล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยน จากร้องไห้ร้องห่มเหมือนโลกจะวินาศ เปลี่ยน เล่นเรื่องอื่นซะ ลืมไปเลย และนี่ธรรมชาติของเด็ก เรื่องที่สำคัญที่สุดในโลกหายเลยภายในหนึ่งวินาที คนเราก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมาก เวลาเราอยากได้โอ้โหมันสิ่งที่อยากได้มันอยู่จะดีจะ สำคัญจะจำเป็นทุกอย่าง ถ้าเกิดเราไม่ได้มันเป็นยังไงไหมก็ไม่เป็นไร ก็เป็นอย่างอื่นไป ไม่เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างอื่นไป อยากจะให้เราเห็นอย่างนี้ จะเห็นว่าเวลามันอยากได้มากๆหรือว่าไม่ชอบมากๆถ้าเรารู้ว่านี่ก็สักแต่ว่า อารมณ์ บางทีถ้าเหมาะสม ถ้ามีโอกาส ไม่ผิดศีล ไม่ผิดกฎระเบียบอะไรต่างๆเราก็คอยแสวงหาอยู่ แต่เราจะไม่ยอมเป็นทาส ของอารมณ์ ถ้าเราเป็นขี้ทาสของอารมณ์เนี่ย เรียกว่าเสียศักดิ์ศรีในการที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ เนี่ยต้องคิดอย่างนี้ เมื่อเรามาอยู่ในชุมชน เราก็ฝึกตนด้วย ก็ช่วย คนอื่นด้วยถ้าเป็นรุ่นพี่ ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ต้อง ให้ความ อบอุ่น แล้วก็ช่วยเหลือคนที่มาใหม่ ในบรรยากาศที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆภาษา มันก็ให้อยู่แล้วเป็นพี่เป็นน้องกัน ก็พยายามให้คิดอย่างนั้นให้มาก ไม่ใช่เพื่ออะไรเพื่อว่าทุกคนจะมีความสุขมากขึ้น นี่เราดำเนินชีวิตเพื่ออะไรฮะก็ต้องการให้มีความสุขไม่ใช่แล้ว ดังนั้นเราต้องการให้ ได้ความสุขก็ต้องสร้างเหตุสัมปัจจัยที่จะได้ความสุขไม่ใช่ว่าความสุขมันจะเกิดขึ้นเอง ต้องมีการฝึกต้องมีการชนะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความสุข วันนี้ก็คงให้ข้อคิด พอสมควรเวลา